สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามา กราบสวัสดีหลายๆเนาะค่ะแล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆที่เปิดอกเปิดใจเนาะค่ะ ค่ะในคลิปนี้เนาะ ตามคำเรียกร้องเนาะค่ะเพิ่งจะสรุปเสร็จด่วนๆวางยานี่ล่ะ ลงให้ครบหมดทุกเซียนแล้วก็เลยสรุปให้พร้อม แล้วก็จะมีแนวทางของเซียนๆในคลิปนี้พร้อมเนาะค่ะ ในคลิปนี้ก็จะมีของเด่น9เซียน เด่น7เซียน แล้วก็เด่นเดินดี รวมเซียนทุกสำนักเนาะค่ะ ที่ทุกคนรอคอยแล้วก็แนวทางของเซียนจีระ เซียนซุม มาดามคำนวณ เลขมีที่มา เลขลับนางฟ้าเนาะ กับตัวเลขแนวทางในค่ำคืนนี้ยาวๆกันอีกหนึ่งคลิปก่อนหลับก่อนนอน เอาให้เต็มแม็กกันไปเลยเนาะ ใจเย็นๆเนาะค่ะสำหรับใครที่ รอคอยตัวเลขอยู่ ได้ไปลุ้นกันแน่นอนค่ะสำหรับ แนวทางของเด่น9เซียน เด่น7เซียน แล้วก็รวมเซียนทุกสำนักนะคะ ในคลิปนี้ แล้วก็ของเซียนจิระเนาะที่ใครรอคอยอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะแล้วก็กราบขอบพระคุณแนวทางจากทุกๆเซียนหลายๆเด้อค่ะ ทุกๆสำนักที่ให้มาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางต่องวดกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของเด่น9เซียนเนาะ เด่นรวมเซียนของ9เซียน เลขชนกันที่หลายที่สุดแล้วก็ เลขเด่นชนกัน เลขจับคู่ชนกันพร้อมเนาะในคืนวันพุธที่ผ่านมาเนาะค่ะ คืนวันพุธที่ผ่านมาเขาเด่นที่1ค่ะ เด่นที่1แล้วก็จับคู่ชนที่15เข้าตรงๆเลยเนาะค่ะสำหรับแนวทาง ของรวมเซียนของเก้าเซียนเนาะ เด่นชนกันที่1และ0เข้าตัวเด่นที่1ค่ะ และก็จับคู่ที่15อามานเฮงกันบ่ค่ะ มีใครตามเด่น9เซียน เฉพาะเด่น9เซียนไหม หรือผู้ใดที่รอรวมเซียนอยู่เตรียมตัวไว้ก่อนเนาะค่ะ มาตามต่อ งวดค่ะของเด่น9เซียนสรุปให้ ตามต่อค่ะสำหรับแนวทางของเด่นเก้าเซียน เลขเด่นงวดนี้ให้เด่น เด่นชนกันหลายที่สุดก็คือเด่น9กับ0เนาะ เด่น9กับ0จับคู่ชนหน่อยหางมากเลยค่ะงวดนี้ คู่ชนจับคู่กันได้ยาก คือ FC ที่วิเคราะห์กันนั่นล่ะ เด่น9มาแรงแต่ว่าเลขชนกันบ่ค่อยปานใดเนาะ ก็ถือว่าดีจะได้เน้นๆเนาะค่ะ จับคู่ชนที่ 93 95 แล้วก็04เนาะที่ชนกันสำหรับเด่นเก้าเซียนเนาะค่ะ แล้วก็เด่นที่9รองเด่นที่9กับ0มางวดนี้ลองพิจารณากันเบิ่งว่า9สิมาบ่มันมาแรงอีหลีค่ะงวดนี้นะ เกือบทุกสำนัก ถ้าบ่มานี่หงายหลังเจ็บหลัง ปวดหลังกันยังคักเลยค่ะ แต่ถ้ามาก็เฮกันยกช่องเนาะ เฮกันยกช่อง ตีลังกาเลย เฮตีลังกา มาตามต่อค่ะ แคปหน้าจอเนาะ ครั้งเด่น9เซียน เด่น9กับ0ค่ะ สองตัวจับคู่ชนกันหลายที่สุดคือ 93 95 แล้วก็04 เป็นตามาบ่ค่ะ 95 93 เอาแคปหน้าจอ มาต่อที่เด่นของ7เซียนเนาะค่ะ เด่น7เซียนวันพุธ เขาตัวรองเนาะ รองที่1ให้รองที่1รองที่1จับคู่ชนกันหน่อยค่ะ งวดที่แล้วหาคู่จับไม่มี แต่ว่ากับเขาเนาะสำหรับจับคู่ชนของเด่น7เซียนให้ที่74 87แล้วก็11เนาะเลขเบิ้ลเบิ้ลมาแต่ไม่ได้มา11เนาะค่ะ มา44เลขเบิ้ลตามต่อค่ะงวดนี้ของเด่น7เซียน เด่น7เซียน งวดนี้เด่นที่6ค่ะ รองที่1กับ2 สองตัวจับคู่ชนที่61 60 18 27แล้วก็26ค่ะสำหรับของรวมเซียนของ7เซียนเนาะ ชอบไหมเด่นที่6 9เซียนเด่น9 7เซียนเด่น6เลขกลับหัว ลองไว้พิจารณากันเบิ่งกับตัวเลขแนวทางของเด่น7เซียนค่ะ รองที่1กับ2เนาะจับคู่ชนที่61 60 18แล้วก็27 26ค่ะ แคปหน้าจอ ต่อที่ รวมเซียนเนาะเด่นเดินดีรวมเซียนทุกสำนัก ทุกคนที่รอคอยสรุปให้ที่รวมเซียนงวดที่ผ่านมาเป็นยังไงแน่ค่ะ มาทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็จับคู่ชนเข่าที่51เนาะ เข้าที่51ออก15อาจจะออกเป็นตัวกลับเนาะอย่างที่แอดได้กล่าวไว้ตั้งแต่เริ่มแรกเนาะค่ะ เลขเด่นของรวมเซียนเข้ามาแล้ว11งวดเนาะค่ะ11งวดติดเนาะเลขเด่นจับคู่ชนเข้าที่2งวดติด จับคู่ชนเข้าที่2งวดติดค่ะคืองวดที่51นี่แล้วก็งวดที่แล้วมาทั้งบนทั้งล่าง52กับ92เลขเด่น ก็จะมีหลุดพลาดไปแน่ ให้1บนมาล่างเนาะให้5ประมาณนี้เนาะค่ะแต่ว่า คลิปนี้พุธเมื่อกี้นี่ มาเน้นๆค่ะ จะมีแต่เด่นหานี่เนาะเด่น5ให้ล่างมาบนเนาะ เลขวิน เลขจับวินก็ไม่เสียหลายเนาะค่ะมาหมดทุกคู่มาหมดทุกตัวเลยสำหรับตัวเลขแนวทาง จับ3คู่เลยจับ3ตัวก็ อาจจะมานจะเฮงกันมาเบิ่งต่องวดค่ะงวดนี้ รอคอย มาประชันกันค่ะ รวมเซียนทุกสำนัก เด่นรวมเซียนทุกสำนัก เห็นกันบ่คะจออาจจะน้อยไปนิดนึง เพราะว่าเอาที่ตั้งโทรศัพท์เอามาตั้งโต๊ะเนาะ บ่ได้ใช้ไม้สูง ก็เลยจะเห็นกัน เตรียมแคปหน้าจอเนาะค่ะ สำหรับเด่นเดินดีรวมเซียนทุกสำนัก งวดนี้เด่น 9 กับ 6 ค่ะ เด่นที่ 9 กับ 6 มาประชันกันเลยค่ะ 9 กับ 6 เลขกลับหัว มาได้ทั้งสองตัวเลยเนาะ ทั้ง 6 ทั้ง 9 แต่ที่แน่ๆ เด่นที่ 9 กับ 6 ค่ะ 9 กับ 6 มาบนค่ะ 2 กับ 0 มาล่าง ผู้ใดมักเลขสี่ตัวจับวินกันจัดไปค่ะ สำหรับแนวทางจั่งจะบ่หลายหางเนาะ แต่ว่าจับคู่ชน ชนกันทุกสำนักออกมามี 93 95 98 92 69 62 แล้วก็ 02 เอา งวดนี้อาจจะหลายแน่ เพราะว่า 9 มาแรงอีหลีค่ะ 9 เด่นมาแรง แอดก็เลยคัดตัวที่เป็นตัวเด่นเนาะ แล้วก็หาเลือกจับคู่ที่เลขสองตัวมันชนกัน เอาออกมาให้ FC ได้ดูเนาะ 9 มาแรงมี 93 95 98 92 เนาะค่ะ แล้วก็ 68 เอ้ย 69 62 แล้วก็ 02 เนาะ เลขจับคู่ชนกัน สำหรับเลขเด่น เด่นที่ 9 กับ 6 แล้วก็ 2 กับ 0 มาล่างเนาะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เนาะ กดติดตามไว้เด้อค่ะ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะ หรือใผจะจับวิน เลขสี่ตัวจับวินเอา บ่เสียหลายค่ะ เอาลองไว้พิจารณากันเบิ่ง ตามต่อค่ะ ของเซียนจิระ ต้องขออภัย FC แฟนคลับหลายๆ เนาะค่ะ หลุดไปหนึ่งแต้ม หลุดไปแต้มหนึ่งสำหรับอันเลขสองตัวเนาะ ให้ 05 ออก 15 เด่นที่ 0 เนาะค่ะ เพิ่นให้ 0 มาตัวเดียวเม็ดเดียว ให้ 05 ให้ 05 ออก 15 เนาะ ตามต่อและไปใหม่ค่ะ ของเซียนจิระ แคปหน้าจอ ของเซียนจิระ งวดนี้ของเซียนจิระให้เด่น 6 ค่ะ เด่นที่ 6 สองตัวให้ที่ 69 68 62 เน้นที่ 69 กับ 62 เนาะ อย่าลืมไปกลับเด้อ FC ไปกลับก็สิทุนหลายอีกคือว่าแล้วเนาะ เอา ถ้าชอบมักตัวเน้นตัวเจาะที่เพิ่นอันนี้ให้ก็จัดไปค่ะ แต่ว่ากันไว้ก็บ่เสียหลายเนาะ เฮาจั่งสิได้บ่เสียดาย เลขสามตัวให้ที่ 769 762 ค่ะ สำหรับแนวทางเลขสามตัวของเซียนจิระเนาะ ก็เลขสองตัวให้ที่ 69 กับ 62 เนาะ ตัวเน้นเด่นที่ 6 ตัวรองเพิ่นก็ 68 เนาะค่ะ กันไว้ มาตามต่อของมาดามคำนวณ มาดามคำนวณเขาเด่นที่ 1 ค่ะ จับคู่ให้ตัวเน้นที่ 61 ออก 15 เนาะ ของมาดามหลุดไปค่ะ ตามใหม่ค่ะ เลขเด่นยังบ่หลุดค่ะ ยังเดินดีอยู่ สองตัวมาตัวของมาดามคำนวณ งวดนี้ต่องวดให้เด่น 0 ค่ะ รองที่ 9 สองตัวให้ที่ 49 40 79 70 เน้นที่ 40 กับ 70 ค่ะ เบิ้ลที่ 99 กับ 00 สามตัวให้ที่ 940 970 990 เน้นที่ 940 กับ 970 ค่ะ ของมาดามคำนวณ ตามต่อแคปหน้าจอค่ะ เลขมีที่มา งวดที่แล้วก็หลุดเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็หลุด หลุดสองงวดแล้วเนาะนี่ ของเลขมีที่มา สามงวด ของเลขมีที่มาหลุดสามงวด ขออนุญาตตามต่อและไปใหม่เนาะ เลขมีเข้ามีหลุดต้องขออภัย FC ของเลขมีที่มาหลายๆ เนาะ ไปต่อค่ะ วันศุกร์ สายเด่น วิ่งรูดบนล่าง เด่นที่ 0 ค่ะ รองที่ 8 สองตัวให้ที่ 84 86 04 06 เน้นที่ 04 กับ 06 ค่ะ เบิ้ลที่ 88 กับ 00 สามตัวให้ที่ 804 806 แล้วก็ 880 เน้นที่ 804 กับ 806 ค่ะ ของเลขมีที่มา หน้าจอนะคะ FC แฟนคลับ รักเดียวใจเดียวจัดไปอีกค่ะ ต่อที่เลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าหลุดสองตัวเนาะ แต่ว่าเลขเด่นยังไม่หลุด เด่นที่ 5 เข้าที่ 5 ค่ะ ตามต่อและไปใหม่ค่ะ เลขลับนางฟ้า ให้เด่นมาที่ 5 เข้าเด่นเนาะ สองตัวมาตัว ต่องวดค่ะ สำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของเลขลับนางฟ้า ให้เด่นที่ 3 ค่ะ รองที่ 2 สองตัวให้ที่ 07 37 04 34 เน้นที่ 37 กับ 34 ค่ะ เบิ้ลที่ 00 กับ 33 สามตัวให้ที่ 037 034 แล้วก็ 003 เน้นที่ 037 กับ 034 ค่ะ เลขสามตัวของเลขลับนางฟ้า ต่อที่เซียนซุ่มจ้ะ เซียนซุ่มหลุดเนาะค่ะ งวดนี้ งวดวันพุธหลุดไป ให้ 0 กับ 9 ไม่มาทั้งสองเนาะ ตามใหม่ค่ะ งวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าตัวเน้น เข้าตัวจับคู่ตรงๆ เด่นที่ 9 เนาะ งวดนี้หลุดไป ตามต่อค่ะ ลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของเซียนซุ่ม เด่นที่ 7 กับ 8 ค่ะ เด่นทั้งสองเนาะ สองตัวให้ที่ 79 70 89 80 เน้นที่ 89 กับ 70 ค่ะ เบิ้ลที่ 77 กับ 88 สามตัวให้ที่ 789 778 แล้วก็ 870 เน้นที่ 789 กับ 870 ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนซุ่มเนาะ ตามต่อค่ะ ตามต่อ แคปหน้าจอ เซียนซุ่ม แล้วก็เลขลับนางฟ้า เลขมีที่มา มาดามคำนวณ ของเซียนจิระ เด่น 6 เนาะ งวดนี้เด่น 6 6 กับ 9 หรือสิมานำกันทั้ง 6 กับ 9 เนาะ เด่นเดินดี อันนี้รวมเซียนนะคะ รวมเซียนทุกสำนัก อันนี้เด่น 7 เซียน และก็เด่น 9 เซียน สำหรับคลิปนี้ล็อกกี้ก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณแนวทางจากเซียนๆทุกๆท่าน แล้วก็ FC แฟนคลับทุกๆท่านเนาะค่ะ ก่อนหลับก่อนนอนก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยเนาะ มื้ออื่นเอาไปลุ้นกัน นอนหลับฝันดี เอาแบบเน้นๆแม่นๆกันเลยเนาะ เบิ่งแนวทางเราอาจจะฝันดีให้ได้เฮงๆปังๆเนาะ ยกช่องกันไปเลยเนาะค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ดีๆให้เนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ